Pose with the fans. Pose with the pose with the pose pose with the fans. Pose with the pose with the pose pose with the fans. Pose with the fans.
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่อง HEAL Model กันครับ นี่คือโมเดลการบริหารเชิงกลยุทธ์ที่สามารถเปลี่ยนโรงเรียนธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นโรงเรียนสุขภาพดีได้อย่างน่าทึ่งเลยครับ คำถามสำคัญที่ต้องขบคิดกันก็คือ เราจะทำยังไงให้เรื่องสุขภาพ มันไม่ได้เป็นแค่กิจกรรมพิเศษ หรือเป็นแค่วิชาเรียนวิชาหนึ่ง แต่ต้องทำให้มันซึมลึกเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ DNA ของโรงเรียนเลย ชนิดที่ว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ นี่แหละครับคือโจทย์ใหญ่ที่ HEAL Model พยายามจะเข้าไปตอบ เรื่องทั้งหมดนี้มันเริ่มมาจากวิกฤตที่ซ่อนตัวอยู่ในโรงเรียนครับ นั่นก็คือปัญหาสุขภาพของนักเรียน คือข้อมูลมันฟ้องเลยว่ามีเด็กจำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่มีค่า BMI หรือดัชนีมวลกายอยู่ในเกณฑ์ที่น่าเป็นห่วง ซึ่งปัญหานี้มันไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวของเด็กคนไหนคนหนึ่งอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือสัญญาณเตือนภัยที่ฝ่ายบริหารต้องมองเป็นความท้าทายเชิงกลยุทธ์ขององค์กรเลยทีเดียว ลองดูกราฟนี้กันครับ นี่คือภาพที่ฉายให้เห็นสถานการณ์ก่อนที่จะมีการใช้ HEAL Model จะเห็นเลยว่าสัดส่วนของนักเรียนที่น้ำหนักน้อยไปหรือมากไปเนี่ยมันเยอะจนน่าตกใจเลยนะครับ นี่แหละครับคือสถานการณ์จริงที่ผลักดันให้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้น และทางออกของปัญหานี้ก็คือ HEAL Model นี่แหละครับ สิ่งนี้ไม่ใช่แค่โครงการรณรงค์ระยะสั้นๆนะครับ แต่มันคือกรอบการทำงาน คือระบบการจัดการที่ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างระบบนิเวศสุขภาพที่ดีให้เกิดขึ้น และอยู่ได้อย่างยั่งยืนในโรงเรียน เอาละครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกสุดเลย นั่นก็คือการวางรากฐานเชิงกลยุทธ์หรือ Input นั่นเอง สิ่งที่ทำให้โมเดลนี้แตกต่างและทรงพลังมากๆ ก็คือ มันเริ่มต้นจากข้างบนลงมาข้างล่างครับ ความสำเร็จทั้งหมดจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าขาดวิสัยทัศน์และความมุ่งมั่นจากผู้บริหารสูงสุดของโรงเรียน หัวใจของ Input มีเสาหลักอยู่ 3 อย่างครับ อย่างแรกเลยคือวิสัยทัศน์กับนโยบายที่ต้องชัดเจนจากผู้บริหาร เช่นการประกาศนโยบาย Health Zoning ไปเลยว่าจะจำกัดพื้นที่ขายอาหารขยะในโรงเรียน 2 คือต้องใช้ข้อมูลในการตัดสินใจไม่ใช่นั่งเทียนเอา และสุดท้ายคือการดึง partner และผู้เชี่ยวชาญอย่างนักโภชนาการเข้ามาช่วยวางระบบอย่างจริงจัง ทีนี้พอรากฐานแน่นแล้วก็มาถึงขั้นตอนลงมือทำหรือส่วนที่เป็นกระบวนการกันบ้างครับ จุดแรกที่โมเดลนี้เข้าไปจัดการแบบยกเครื่องเลยก็คือ ระบบนิเวศอาหารในโรงเรียนทั้งหมดครับ เป้าหมายง่ายๆแต่ทำยากก็คือทำยังไงก็ได้ให้การเลือกกินของดีๆเป็นทางเลือกที่ง่ายที่สุดสำหรับนักเรียน เครื่องมือเด็ดที่เขาใช้แล้วมัน work มากๆเลยนะครับก็คือระบบไฟจราจรนี่แหละครับ คือบนเมนูอาหารทุกอย่างในโรงเรียนจะมีสัญลักษณ์สีเขียว เหลือง แดงกำกับไว้ เด็กเห็นปุ๊บก็ get ปั๊บเลยว่าอะไรควรกินบ่อยๆ อะไรนานๆกินที เป็นการให้ข้อมูลที่ชัดเจนและรวดเร็วณจุดที่ต้องตัดสินใจเลือกเลย แต่แค่ให้ข้อมูลอย่างเดียวอาจจะไม่พอครับ โรงเรียนยังใช้มาตรการเชิงรุกอีกหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบเมนูพิเศษสำหรับนักเรียนกลุ่มเป้าหมายโดยเฉพาะ การใช้กลยุทธ์ด้านราคาเข้ามาช่วยทำให้อาหารสุขภาพมีราคาที่ถูกลง จูงใจให้คนอยากซื้อ หรือแม้กระทั่งมีโครงการ sponsorship เพื่อช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มเสี่ยงโดยเฉพาะเลยครับ แต่จุดที่ผมว่า peak ที่สุดเลยนะครับ คือการเปลี่ยนบทบาทของนักเรียนจากเดิมที่เป็นแค่ผู้รับนโยบายเฉยๆเนี่ย พวกเขาถูกดึงให้เข้ามามีส่วนร่วม กลายเป็นผู้สร้างวัฒนธรรมอาหารสุขภาพด้วยตัวเองทำให้เด็กรู้สึกเป็นเจ้าของโครงการนี้อย่างแท้จริง มีคำพูดหนึ่งของน้องนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการที่ผมว่ามันสรุปภาพได้ดีมากเลยเขาบอกว่าพวกเราไม่ได้แค่กินอาหารสุขภาพ แต่เราได้ช่วยสร้างมันขึ้นมาด้วย ซึ่งมันก็มาจากโครงการเจ๋งๆ อย่าง Chef for Day ที่ให้เด็กๆมาออกแบบเมนู หรือทีม Food Detective ที่ช่วยกันตรวจสอบคุณภาพอาหาร หรือกิจกรรมชิมและโหวตเพื่อเลือกเมนูใหม่ๆเข้ามาในโรงอาหาร นอกเรื่องกินแล้วอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการขยับร่างกายใช่ไหมครับ กระบวนการส่วนที่ 2 ของ HEAL Model ก็คือการบูรณาการเรื่อง active living หรือการใช้ชีวิตที่กระฉับกระเฉงให้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันที่โรงเรียนไปเลย ไม่ใช่แค่ในคาบพละ เขาไม่ได้แค่บอกให้ไปออกกำลังกายนะครับ แต่เขาสร้างกิจกรรมบังคับที่สนุกและทำได้จริงขึ้นมาเลย อย่างเช่น Active Classroom Breaks ที่ทุกๆ คาบเรียนจะต้องมีช่วงพัก 3 นาทีให้ทุกคนลุกขึ้นมาขยับร่างกาย หรือมี Life Skills Labs ที่สอนทักษะด้านสุขภาพจริงๆ จังๆ แล้วก็ยังดึงครอบครัวเข้ามาร่วมสนุกในวัน Family Fitness Day ด้วย ความเจ๋งอีกอย่างคือเขาไม่ได้ใช้โปรแกรมออกกำลังกายแบบเดียวกันกับทุกคนนะครับ แต่มีการใช้ข้อมูลมาออกแบบโปรแกรมที่มันเหมาะกับเด็กแต่ละกลุ่ม เด็กๆจะถูกจัดเข้ากลุ่มที่เรียกว่า HEAL Action Groups ครับ อย่างกลุ่มที่ผอมไปก็จะเน้นโปรแกรมสร้างกล้ามเนื้อ ส่วนกลุ่มที่น้ำหนักตัวเยอะก็จะเน้นการคาร์ดิโอเพื่อเบิร์นไขมันโดยเฉพาะเลย เอาละครับ เราเห็นแล้วว่าเขาทำอะไรบ้างทั้ง Input ทั้ง Process ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญที่สุด แล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไง มัน work จริงหรือเปล่า มาถึงส่วนของ Outcome หรือผลลัพธ์ที่วัดผลได้กันแล้วครับ จำภาพนี้กันได้ไหมครับ นี่คือข้อมูลหน้าจุดเริ่มต้น คือสภาพการก่อนที่จะมีโครงการนี้เกิดขึ้น และนี่คือภาพหลังจากที่ HEAL Model เข้ามาเปลี่ยนทุกอย่าง โอ้โห ดูความเปลี่ยนแปลงสิครับ แท่งกราฟสีเขียวตรงกลางที่เป็นกลุ่มเด็กสุขภาพดี มันพุ่งสูงขึ้นอย่างชัดเจนมาก ในขณะที่กลุ่มที่น่าเป็นห่วงทั้งสองฝั่งเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัด นี่คือหลักฐานที่ทรงพลังสุดๆ ของการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบครับ ถ้าจะให้สรุปความสำเร็จทั้งหมดลงมาเหลือแค่ตัวเลขเดียวที่ทรงพลังที่สุด ก็คือตัวเลขนี้เลยครับ ซึ่งก็คือเปอร์เซ็นต์ของนักเรียนที่สามารถกลับเข้าสู่เกณฑ์ BMI ที่สมดุลได้สำเร็จ เป็นตัวเลขที่พิสูจน์ประสิทธิภาพของ HEAL Model ได้อย่างหมดจดจริงๆ ดังนั้นข้อสรุปที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้คืออะไร ก็คือ HEAL Model มันสำเร็จได้ไม่ใช่เพราะไปจี้หรือไปบังคับพฤติกรรมของเด็กทีละคนนะครับ แต่เป็นเพราะเขาลงไปเปลี่ยนทั้งระบบ เปลี่ยนสภาพแวดล้อมทั้งหมด เพื่อให้การมีสุขภาพดีเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ง่ายที่สุดสำหรับทุกคน ถ้าจะให้ถอดบทเรียนออกมาเป็น 4 ข้อสั้นๆ ที่ทำให้โมเดลนี้สำเร็จนะครับ ก็คือ 1. ผู้นำต้องเอาจริง 2. ต้องออกแบบระบบให้เอื้อ 3. ต้องใช้ข้อมูลนำทาง และ 4. ต้องทำให้นักเรียนรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมกัน และสุดท้ายนี้ครับก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดมากๆว่า ในเมื่อโรงเรียนยังสามารถถูกออกแบบใหม่เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นของนักเรียนได้ แล้วทำไมสถาบันสาธารณะอื่นๆในสังคมของเราจะลองนำแนวคิดนี้ไปปรับใช้เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่กว่านี้บ้างไม่ได้หรอครับ